Yo te doy lo que te quiera para me lo tuvo. Suave.
星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับอยู่ใต้คลิปนะครับพอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้นะ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็มันก็จะมีลิงก์เพลง 30 เฟรมแล้วก็ 60 เฟรมนะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือ 60 เฟรมนะ ใครไม่มี 60 ก็จะ 30 ก็ได้ครับ แล้วก็คลิปนี้มีอยู่ 12 รูปนะครับ โอเค 12 รูปนะ ใครไม่อยากใช้ 12 รูปก็ใช้แค่ 4 รูปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปบอกขั้นตอนว่ามันทำยังไงนะคือจะมีอันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็คือผู้หญิงคนนี้ ก็โซวาเวนั่นแหละ ก็คือนี่นะ แล้วก็เอฟเฟกต์พวกนี้ด้วย ก็คืออันนี้คือนี่นะเห็นไหมสีแดงๆเนี่ย ก็คืออย่าไปลบมันนะครับ เก็บไว้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์อันนี้ การขยับอัตโนมัติเนี่ยเก็บไว้นะครับ อย่าไปลบมันนะครับทั้งหมดนี้อย่าไปลบเลย ปล่อยไว้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ มา mark นี่เลย 647 กดบวกครับ แล้วก็เพิ่มรูปของเราเลย ให้เราเพิ่มมาแค่รูปเดียวพอครับ รูปเดียวพอนะ แล้วก็ยื่นมาหลังสุดเลย ไม่หลังสุดเด็กนี่ 1101 กดที่รูปครับ กดยื่นมา ปราบมาแล้วก็ให้เราตัดตาม mark ไปเลยครับ แล้วก็เอามาใส่แบบลิงก์นะ ตัดไปเลยผมลืมบอกคลิปนี้สายฟรีทำได้นะครับ มันไม่มีเอฟเฟกต์เสียตังค์นะครับ โอเคแล้วก็กลับมารูปแรกเลย คือท่อนแรกท่อนไม่แรกดิ ท่อนที่2เราจะเปลี่ยนรูปไง ท่อนแรกไม่ต้องทำอะไรมัน มาท่อนที่2ครับ กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ เลือกมาที่รูปดาว แล้วก็เลือกสื่อเลย แล้วก็ให้เราเปลี่ยนรูปไปจนหมดเลย ก็มาท่อนที่3แล้วก็เปลี่ยนไปเลยครับเดี๋ยวผมบอกว่า4รูปมันทำยังไงนะถ้าเราจะใช้แค่4รูปนะครับ ก็เพิ่มมาถึงท่อนที่4นี้นะเพิ่มมาเลยครับ เพิ่มมาถึงท่อน4ใช่ไหมก็1 2 3 4พอรูปที่5ปุ๊บก็กลับมารูปเดิมใช่ไหมแล้วก็ให้เรามารูป 5ปุ๊บรูป6รูป6อันนี้ให้เราเปลี่ยนไปเป็นอันนี้ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ ก็คือทำสลับกันไปจน4รูปก็มีแค่4รูปก็ใช้แค่4รูปก็ได้ครับ6 7 8ท่อนที่8ก็ใช้เป็นรูปที่3อันนี้ ท่อนที่9ก็ใช้เป็นรูปอันนี้ นี้นะโอเคก็ทำแบบนี้ไปจนจบเลย ผมมี10 12รูปไงก็เลยใส่ออกมาหมดเลย ขอตัวใส่ก่อนนะครับไปพอเราใส่รูปมาแล้วก็กลับมาท่อนแรกเลย มาทำที่ซูมกันนะท่อนแรกเลยนะ กดที่รูปครับมาหน้านี้ครับ มาที่ซูมครับ ให้เรา mark ไป1ทีปึ๊บ mark นี้เลื่อนไป50นะครับ ตรงกลางเลย เนี่ย 51.5 แล้วปล่อยครับปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าครับ แล้วก็ให้เราซูม 1260 ครับ นี่นะ1260แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลยปาบแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ ด้านหลังนะ แล้วก็ให้เราอันนี้ให้เราซูมออกไปครับ660 อันนี้660เราไม่ต้องเริ่มมาหลังสุดนะครับ หลังสุดคือ 101.5 ให้เราเริ่มไว้ประมาณ ปึ๊บ อันนี้ 93.0 แล้วปล่อยครับปรับมาแล้วก็เริ่มมากึ่งกลางด้านหน้าครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้ผมลืมเปลี่ยนดีกว่าแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนก่อนกดตรงนี้ เลื่อนขึ้นอย่างนี้ต่อไปก็เลื่อนลง ซูมออกเห็นไหมซูมเข้ามาแล้วก็ออกปึ๊บ เข้าแล้วก็ออกแล้วก็เลื่อนมารูปต่อไปเลยทำแบบเดิมเลยครับถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับทำมารูปที่2ทำเหมือนกันเลยครับ ทำจนถึงรูปที่4นี้นะท่อนที่4นี้นะครับก็ทำไปเลยผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะกดที่รูปครับมาที่ซูม mark ไปหนึ่งทีเลื่อน mark ตรงกลางครับ อันนี้55นะแล้วปล่อยปรับแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าซูมเลยครับ 1260แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลยปรับแล้วก็เริ่มมาด้านหลังครับแล้วก็ให้เราซูม660แล้วอันนี้เริ่ม mark หลังสุดเลยเอ้ยไม่หลังสุดดิเหมือนเดิมครับ 93.7 แล้วปล่อยปรับมากึ่งกลางครับด้านหน้ามาที่กราฟครับใช้นี่เลย อันเดิมนะครับ ปรับจะอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมปึ๊บก็ให้ทุกคนทำมาถึงรูปที่4เนี่ยทำมาเลยครับผมขอตัวไปทำก่อนนะไปพอเราทำมาถึงรูปที่4แล้วก็ได้อย่างนี้นะครับก็จะซูมออกปุ้ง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 ก็ให้ดูเลย เห็นไหมปุ้ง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 แล้วก็มารูปที่5ครับกดที่รูปครับมานี่ครับ มาที่ซูมเหมือนเดิมครับ mark ไปหนึ่งทีเริ่ม mark ตรงกลางครับ50 52.3แล้วปล่อยแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าครับอันนี้ให้เราซูม 1360 ครับ 1360เริ่ม mark หน้าสุดเลย อันนี้แล้วก็มาด้านหลังครับอันนี้เราซูมเข้ามา 1310อันนี้ 1310นะครับเหมือนเดิมเลยเราไม่ต้องเริ่ม mark หลังสุดครับ หลังสุดคือ 100.6 เริ่มมาประมาณปึ๊บ 97.5 แล้วปล่อย แล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้าครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้ครับเลื่อนขึ้นอย่างนี้เหมือนเดิมเลย ก็ได้อย่างนี้นะครับ ปุ้ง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 ซูมออกมาเด้งเข้าอย่างนี้ปึ๊บ จากนั้นก็ทำแบบเดิมไปจนหมดเลยครับนี่ส่วนรูปสุดท้ายเลย ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะมารูปต่อไปเลยอันนี้รูปที่7นะกดที่รูปครับมานี่ครับมาที่ซูม mark ไปหนึ่งทีเริ่ม mark ไว้50แล้วปล่อยครับปึ๊บแล้วก็เริ่มมาด้านหน้าครับแล้วก็ซูมเข้ามาเลย 1360แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดครับแล้วก็มาด้านหลังครับอันนี้ถ้าซูม 1310อันนี้ 1310แล้วก็เริ่มเหมือนเดิมครับไม่ต้องเริ่มมาหลังสุดครับเริ่มเหมือนเดิมเลย แต่มาขีดหนึ่งละ 96.7 แล้วปล่อย มากึ่งกลางด้านหน้าครับมาที่กราฟครับกดตัวนี้ครับด้านนี้ มากึ่งกลางด้านหลังครับเหมือนเดิมเลยนี่ ได้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทำแบบเดิมไปจนจบไปนะครับผมขอตัวทำก่อนนะไปพอเราซูมทำเสร็จมาแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับกดให้ดูเลย อ่ะก็ประมาณนี้โอเคแล้วก็กลับมารูปแรกนี่เลย กดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์ครับแล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับแล้วก็มาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่ท้ายครับเนี่ย กดเลยครับเพิ่มเลยแล้วก็กดเปิดจงเงาครับปึ๊บแค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ค้นหาครับ พิมพ์คำว่าทำให้คมชัด นะก็คืออันแรกเลยรูปดอกไม้เนี่ยกดนะครับเพิ่มเลย แล้วก็ปรับเป็น 0.30 พอครับ 0.30 นะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไป มาที่ย้ายแปลง แล้วก็ใส่การกระจายแบบสุ่ม กดนะครับเพิ่มเลย แล้วก็มาที่ขนาดครับปรับเป็น0เลย มาร์กหนึ่งทีเริ่มมาร์กหลังสุดเลยครับ ปรับแล้วก็ให้เราปรับเป็น82นี่82แล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดเลย ปรับแล้วก็มากราฟครับ ใช้เป็นอันนี้ กดเลื่อนขึ้นสุดไม่ต้องเลื่อนขึ้นสุดนะสุดคืออย่างนี้เลยเลื่อนลงมาหน่อยครับ ประมาณนี้ขึ้นอีก อันนี้นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ย้อนกลับครับแล้วก็มาที่วิวัฒนาการ มันเป็นศูนย์อยู่แล้วก็มาหนึ่งทีเริ่มมาร์กหลังสุดเลย ปรับแล้วก็ให้เราปรับเป็น 7.17 ครับ อันนี้นะ 7.17 แล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดเลย ปรับแล้วก็มาที่กราฟครับ กราฟให้เราเปลี่ยนให้เราใช้เป็นนี้ เลื่อนมาประมาณนี้ แค่นี้พออันนี้ลงนี้นะ อันนี้แล้วก็เลื่อนนี้มาด้วยครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะแล้วก็กดโยนชูครับ กดเปิดใช้งาน O นั่นแหละ O over host อะไรเนี่ยกดไปเลย ปรับก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมโอเคก็ได้อย่างนี้ ตุ่มมาเด้งอย่างนี้นะ ตุ่มแล้วก็ย้อนกลับครับกดจุดสามจุดครับ กดทำซ้ำมาปรับมันก็เป็นการจะแบบสุ่มอยู่2อันนะครับก็จะอย่างนี้ ตุ่มเห็นไหม ตุ่มโอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เรามาที่ย้ายแปลงแล้วก็ใส่สั่นครับ กดเลยครับเพิ่มเลยแล้วก็มาที่มุมครับนี่ให้เราปรับเป็น90ครับ อันนี้90แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 1.10 ครับ แล้วก็มาที่ขนาดครับปรับเป็น20พอครับ นี่แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย มาที่ย้ายแปลงเหมือนเดิม แล้วก็ใส่แกว่งครับ กดนะครับเพิ่มเลย แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 1.15 1.15 นะแล้วก็มาที่มุม1ครับปรับเป็นลบ 1.5 อันนี้ลบ 1.5 แล้วก็มาที่มุม2ครับปรับเป็น 1.5 อันนี้ไม่ลบนะ นี่แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลยให้มาที่ blur ครับแล้วก็ใส่ blur เคลื่อนไหวครับกดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็ปรับอันเนี้ยเป็น 1.40 แค่นี้พอก็ได้อย่างนี้นะครับ ตุ้มเห็นไหม ปุ้งโอเคแล้วก็กดที่รูปครับมาหน้านี้ครับมาที่เอฟเฟกต์เนี่ยกดมาได้เลยกดจุดครับกดคัดลอกมา พอคัดลอกแล้วก็วางถึงรูปที่4พอครับนี่นะรูปสีนี้นะวางเลย ก็ได้ ตุ่ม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 อย่างนี้แล้วก็มารูปที่ 5 เลยครับก็คือที่ไม่มีอะไรเนี่ยกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกครับกดเพิ่มเอฟเฟกเลยครับใส่ท้ายเดิมเลยกดเลยครับกดเปิดกระจกเงาด้วย ปึ๊บแค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต่อไปครับ ใส่เบลอเคลื่อนไหวครับ กดเลยครับแล้วก็ไม่ต้องปรับเลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต่อไปครับ ใส่การกระจายแบบสุ่มครับ กดเลย อันนี้พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่แรกครับขนาดเนี่ยให้เรามาวิเนี่ย937ครับเลื่อนมาเลย937นี่937นะให้เราปรับเป็น0ครับ แล้วก็กด mark ไปเลยนะกด mark ไปเลย ปึ๊บมันก็จะมา mark ให้ในรูปนี้นะครับก็คือแค่รูปนี้นะโอเคมัน mark ได้นะครับไม่ต้องตกใจนะ937 mark ไปแล้วพอ mark ไปแล้วก็ให้เรามา mark นี้732นี่732แล้วก็ให้เราปรับเป็น100ครับปรับเลย100พอแล้วก็มากึ่งกลางมาตรงรูปแล้วมาตรงรูปเลยมาที่กราฟครับ ผมขอเปลี่ยนใหม่ผมกดเมื่อกี้ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็ใช่ว่าอันนี้ นะเลื่อนขึ้นสุดเลย แล้วก็กดจุดสามจุดครับ กดเปิดใช้งานเหมือนเดิมปรับ โอเคก็ได้อย่างนี้นะ ปึ๊บโอเคยังไม่หมดหรอกแล้วก็ไปต่อไปครับแล้วยังนี่มาที่วิวัฒนาการมันเป็นศูนย์อยู่แล้วก็มา mark นี้ครับเหมือนเดิมเลย937ครับนี่937นะครับแล้วก็มาที่วิวัฒนาการ mark ไปเลย ปรับแล้วก็เริ่มมา732เหมือนเดิม732ปรับเป็น5พอครับ อันนี้ 5.00 นะแล้วก็มาที่รูปเลยมากึ่งกลางรูปเลยมาที่กราฟครับใช้เดิมเลย อาจจะเปลี่ยนก่อนกดจุดสามจุดกดปิดไปก่อนครับ แล้วก็กดตรงนี้เลื่อนขึ้นสุดเลย แล้วก็กดจุดสามจุดครับกดเปิดไปเลย ปรับก็ได้อย่างนี้ ปุ้งเห็นไหม ก็สั่นนี้ปึ๊บโอเคแล้วก็เฟสต่อไปครับเรายังดีมาที่การจับแบบสูตรแบบเดิมก่อนนะแล้วก็มาที่กระจายนะกระจายปรับเป็น47ครับ นี่47นะครับโอเคแล้วก็เฟสต่อไป ให้เราใส่แกว่งครับอันเดิมเลยกดเลยครับ แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 1.40 ครับ 1.40 แล้วก็มาที่มุม1ครับปรับเป็นลบ 0.5 อันนี้นะลบ 0.5 แล้วก็มาที่มุม2ครับปรับเป็น 0.5 ครับอันนี้ไม่ลบนะ นี่ 0.5 แล้วโอเคแล้วก็เฟสต่อไปเลย ให้เราใส่สันครับกดเลย แล้วก็มาที่มุมครับ ปรับเป็น90ครับ90แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 0.50 ครับ แล้วก็มาที่ขนาดครับปรับเป็น 15 ก็คือ 15แหละ อันนี้15นี่นะโอเคแล้วก็เฟสต่อไปครับ มาที่เบอร์ใส่เบอร์เคลื่อนใส่เบอร์เคลื่อนไหวเดิมเลยครับนี่ กดเลยครับ โอเคแล้วก็เฟสต่อไปครับ มาที่สีและแสงแล้วก็ใส่แกมมา กดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็มาที่อันแรกครับมาเป็นศูนย์อยู่แล้วก็มาหนึ่งทีได้ mark หลังสุดเลย ปรับแล้วก็เราปรับตามใจชอบเลยครับผมปรับแค่มัน58พอนะให้มันน้อยพอ แล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดเลย มาที่กราฟครับ กดจุดจุดกดเปิดกดปิดไป ปึ๊บแล้วก็กดตัวนี้แค่นี้พอนะครับไว้ได้อย่างนี้นะ ปึ๊บเห็นไหม ปึ๊บก็มากดรูปมาที่เอฟเฟกต์จุดจุดคัดลอกมาเลย แล้วก็มาวางถึงหลังสุดเลยครับวางไปเลยทุกรูปเลยครับพอเราวางหมดแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็จะ ปุ้ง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 แล้วก็ซูมมา ปาบปาบปาบโอเคพอได้อย่างนี้แล้วก็กลับมาที่อันนี้550มาทำฟอนต์กันเลย550กดบวกครับมาที่ข้อความ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ S U S U A V E E E เยอะๆเลยประมาณนี้ครับแล้วก็กดตัวนี้ทีนึง ก็มากลางจอนะเปลี่ยนสีเป็นสีขาว แล้วก็กดมาที่อันนี้เลือกปรับให้มันใหญ่ มาที่ฟอนต์ครับเลือกเอาตามใจชอบเลย ขวาแป๊บมาเอาไปนี้ดีกว่านี่ชื่อฟอนต์นะครับนี่ CAV อะไรเนี่ยชื่อนี้นะครับใครอยากได้นะ แล้วก็มากดติ๊กถูกไปเลยปรับมาแล้วก็ มามาร์กนี้647กดตัดไปปรับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับ ตรงนี้นะตรงสี่เหลี่ยมเลยข้างบนสี่เหลี่ยม ปึ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้โอเคแล้วก็กดที่ฟอนต์เลยมาที่อันนี้ครับแล้วก็มาที่ซูมเลยครับแล้วก็มาร์กไปหนึ่งทีอันนี้เริ่มมาร์กหน้าสุดเลย ปรับแล้วก็เราซูมออกไปครับให้มันเหลือน้อยๆ ให้มันเหลือสักวันที่ไหน125ก็ได้แล้วก็เริ่มมาร์กหลังสุดเลย ปรับมาที่กราฟครับกดอันนี้ครับมาอันนี้ก็จะ ซูมเข้ามาฟื้บอย่างนี้ ปึ๊บโอเคแล้วก็กดที่ฟอนต์มาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับแล้วก็ใส่เบอร์เคลื่อนไหวเดิมเลยกดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับใส่แกว่งอันเดิมเลย กดนะครับ แล้วก็มาที่ความถี่2เหมือนเดิมครับไม่ต้องปรับมันมาที่มุม1ครับปรับเป็นลบ 4.0 ลบ 4.0 แล้วก็มาที่มุม2ครับปรับเป็น 4.0 ครับ แค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เราใส่สายอันเดิมเลยครับกดเลย แล้วก็มาที่มุมครับปรับเป็น90ครับ90แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 1.28 1.28 แล้วก็มาที่ขนาดครับปรับเป็น0ครับมาร์กไป1ทีเริ่มมาร์กหลังสุดเลย แล้วก็ปรับเป็น111ครับ อันนี้นะ111แล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดเลย ปรับมาที่กราฟครับกดตัวนี้ครับเลื่อนประมาณนี้ เลื่อนนี้มาด้วย ประมาณนี้นะครับเอ้ยไม่ผมจะกดอันนี้ลงหน่อยหนึ่งนะถอยหลังมาอีกแล้วกดลงอย่างนี้ กดลงไปหน่อยเดียว ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนนี้ลงมาหน่อย โอเคประมาณนี้ครับจะได้กราฟอย่างนี้นะแล้วก็ย้อนกลับครับแล้วก็เฟกต่อไปเลยให้เราใส่การกระจายแบบสุ่มมาเหมือนเดิมเลยครับกดเลย แล้วก็มาที่ปรับเป็นศูนย์ให้หมดเลยครับศูนย์ให้หมดเลยอันแรกศูนย์แล้วก็กระจายศูนย์ ศูนย์หมดเลยนะ พอปรับเป็นศูนย์มาแล้วก็เรามา mark นี้เอ้ยมันไม่ใช่มาครับมันคือวิมาวินี่ครับ 624 อ่ะ624ให้เรา mark ทั้งหมดเลย มาที่ขนาดครับ mark ไป0น่ะ มาที่วิวัฒนาการ mark ไป มาที่ seed ครับ mark ไป มาที่กระจายแล้วก็ mark ไป ปราบแล้วก็เริ่มมาด้านหน้าครับ แล้วก็กลับมาที่ขนาดครับ ให้เราปรับเป็น1 145ครับ145เริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็มาที่วิวัฒนาการปรับเป็น 2.40อันนี้เริ่ม mark หน้าสุดเลย แล้วก็มาที่ seed ครับ อันนี้ปรับเป็น 0.10 ครับ อันนี้เริ่ม mark หน้าสุดเลย ปรับแล้วก็มาที่กระจายครับ ให้เราปรับเป็น 200%ครับ 200% คือสุดเลยสุดๆเลยนะ แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลย ปรับแล้วก็กลับมาที่ขนาดครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เริ่มอย่างนี้ เริ่มนี้มาด้วย โอเค ประมาณนี้ กดจุดครับ กดคัดลอกเส้นโค้งมา แล้วก็ย้อนกลับมาที่วิวัฒนาการ มาที่กราฟครับ ใช้วางไปเลย ย้อนกลับมาที่ seed ครับ มาที่กราฟครับ วางไปเลย ย้อนกลับมาที่กระจาย มาที่กราฟวางไปเลย ปรับโอเค แล้วก็มาด้านหลังครับ ด้านหลังนี้นะ แล้วก็มาที่กลับมาที่ขนาดครับ ให้เราปรับเป็น 70 ครับ แล้วก็เริ่มมาหลังสุด มาที่วิวัฒนาการปรับ 0.80 0.80 นะ แล้วก็เริ่ม mark หลังสุด ปรับโอเคแค่นี้พอครับ ไอ seed กับกระจายไม่ต้องไปปรับมันนะ มันเป็นศูนย์อยู่แล้วไง แล้วก็มาที่ขนาดครับ มากึ่งกลางด้านหลัง มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนอย่างนี้ แค่นี้พอ เลื่อนมาด้วย ประมาณนี้พอครับ กดจุดครับ กดเข้าลอกมา เราก็ต้องกลับมาที่วิวัฒนาการ มาที่กราฟครับวางไปเลย ปรับก็ได้อย่างเงี้ยครับ ปุ้ง ปุ้ง แล้วก็ฟืบโอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาคัดลอกเอฟเฟกต์เขย่าอัตโนมัติครับ กดที่สี่เหลี่ยม มาที่เอฟเฟกต์กดที่เขย่าอัตโนมัติเลย กดจุดครับ กดคัดลอกมา ปรับแล้วก็ลบสี่เหลี่ยมไปเลยครับ กดที่สี่เหลี่ยมอีกทีนึง กดลบไปเลย ไม่ใช้ละแล้วก็กดที่ฟอนต์ครับ เอฟเฟกต์จุดแล้วก็วางไป ปรับก็มีเขย่าอัตโนมัติมานะ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ความทึบการมองเห็น แล้วก็ใส่จางเข้าจางออกครับ กดเลยครับ เพิ่มเลย ปรับอันแรกครับเป็น0เลย มาที่อันนี้ไม่ต้องปรับนะครับ 0.50 เหมือนเดิมครับ อันออกเลยนะ ก็จะ ปุ้งแล้วก็หาย นี่เห็นไหม ปุ้งแล้วก็หาย ปุ้งหาย โอเค แล้วก็มาที่อันแรกเลยเป็นรูปอันนี้ เป็นวิดีโอนี่นะ กดที่วิดีโอ กดตรงนี้ กดทำซ้ำมา ปรับมันก็จะมีอยู่2อันนะครับงั้นกดอันที่2เลย อันบนสุดนั่นแหละ อันบนสุดนี่นะ กดมาเลย มาแล้วเนี่ยครับ แล้วก็มาที่ซูมครับ ให้เราปรับเป็น 810 ครับ 810นี่ 810 แล้วก็ mark ไป1ที mark มา mark ตรงนี้นะ 129 129 mark 810 นะครับ โอเค แล้วก็เริ่มมาด้านหลังเริ่มมาด้านหน้า ให้เราปรับเป็น 490 ครับ อันนี้ นี่เราก็เริ่ม mark หน้าสุดเลย ปรับมาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับเลื่อนอย่างนี้ให้ซูมมา ปึ๊บไปไหม ฟืบโอเค แล้วก็มาตรงนี้ mark นี้228 mark ไป ปึ๊บmark นี้ไม่ต้องปรับนะครับ แล้วก็มา mark นี้ครับ351อันนี้เราปรับเป็น910ครับ910แล้วก็มากึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนมาฝั่งนี้ ก็ได้อย่างนี้นะ ซูมเข้ามาปึ๊บ แล้วก็หยุดอยู่ที่เดิม แล้วก็ซูมเข้ามาอีกทีนึงฟึบแล้วก็ค่อยดับไปแล้วก็มา mark นี้351เหมือนเดิมครับแล้วกลับอีกทีนึงมาด้านนี้ครับ mark ไปหนึ่งทีปึ๊บ mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับ มาด้านหลังเลย แล้วก็ปรับเป็น0เลยครับ เริ่ม mark หลังสุด ปรับแล้วก็ มาที่กราฟครับกราฟไม่ต้องใช้ครับ แล้วก็มากดอันแรกด้วย อันแรกอันสุดท้ายนะตรงเพลงเลย กดไปเลยครับ มาด้านนี้ครับ mark ไปหนึ่งทีmark นี้ไม่ต้องปรับนะแล้วก็มาด้านหลังปรับเป็น0เลย แล้วก็เริ่ม mark หลังสุด ก็จะดับไปฟืบโอเค แล้วก็กดนะก่อนดี ผมใส่รูปด้านล่างก่อนนะครับรูปล่างนี้นะ กดไปเลยตรงเพลงเลยครับ มาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเลยครับ แล้วก็มาที่ค้นหาครับ พิมพ์คำว่าแถบเส้นนะ แถบนี่แถบเส้น กดเลยครับ เพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่มุมปรับเป็น0ครับ แล้วก็มาที่จำนวนปรับเป็น24ครับ 24.0 แล้วก็มาที่ความกว้างครับ ปรับเป็น 0.20 พอ โอเคก็ได้เส้นอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำปรับก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็เฟกต่อไปครับ ให้เรามาที่ blur แล้วก็ใส่ blur Gaussian ครับ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็ปรับเป็น 0.70 พอครับ อันนี้ 0.70 โอเค แล้วก็มาที่อันบนเลย นี่นะอันบนนี้นะ นี่นะ กดไปเลยครับมาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเลยพอเพิ่มมาแล้วก็มาที่สั่นครับ แล้วก็มาที่มุมปรับเป็น 90 ครับ90 แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น 0.86 ครับ 0.86 นะ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น 6 นะ นี่ 6 แล้วก็กดจุดจุดครับ กดทำซ้ำมาปึ๊บมันก็มีสั่นอยู่2อันนะครับ กดอันที่2เลย แล้วก็มาที่มุมปรับเป็น0ครับ แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น 0.52 ครับ 0.52 แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น 15 ครับ นี่โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ แล้วก็ใส่แกว่งอันเดิมเลยครับ กดเลย แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น 1 พอครับ 1 แล้วก็เอา1ดิ แล้วก็มาที่มุม1ครับ ปรับเป็น -2.0 ครับ ลบ 2.0 เนี่ยแล้วก็มาที่มุม 2 ครับ ปรับเป็น 2.0 ครับ แล้วก็มาที่ fade ครับ ปรับเป็น 0.50 ครับ โอเค แล้วก็ fade ต่อไป ใส่เบอร์เคลื่อนไหวอันเดิมเลยครับ กดเลย โอเคไม่ต้องปรับมันครับ ก็ได้อย่างนี้นะ เด้งอย่างนี้ เห็นไหมนี่ โอเค แล้วก็กดอันบนนะ อันบนนะ อันเดิมเลยที่เพิ่งทำสั่นไปกดครับ มาที่หน้านี้ครับ มาที่อันที่ 3 กดเปิดเงาไป แล้วก็ปรับเป็น 30 ครับ แล้วก็มาที่ตำแหน่งครับ ปรับตัว x เป็น 50 แล้วก็มาที่ตัว y ปรับเป็น 100ก็ได้เงาอย่างนี้นะ เห็นไหมมีเงาอยู่ข้างๆนี้แล้วก็ข้างล่างนี้ โอเคก็ได้อย่างนี้เนี่ย นี่เห็นไหมปึ๊บ กดให้ดูเลย
Yo te doy lo que te quiera, para me lo tuvo.
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวโทนสีผมทิ้งไว้ให้ตอนกดเข้ามาในลิงก์เลยนะ โอเค โอเคนะ กดมาในลิงก์ปุ๊บก็มีโทนสีไว้ให้ด้วยเลย ก็เดินเปิดรูปตานะครับ ตอนส่งออกนะ แล้วก็มาด้านหลังนี้ 11:01 กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามา ขยายเต็มจอเลย แล้วก็มาตัดวีนี้ 11:33 ปรับ แล้วก็มาหน้านี้ครับ มากดที่อันนี้นะ อันนี้นะ อันที่3อันนี้ตรงนี้แหละ กดไปเลย แล้วก็เลื่อนไม้มาครับ เลื่อนมาตรงเลื่อนจากตรงนี้ เลื่อนมาไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ย้อนกลับครับ มาหน้านี้ แล้วก็ mark ไปหนึ่งที อันนี้ขอดูก่อนนะ อันนี้เริ่ม mark หน้าสุด หลังสุด หลังสุดเลย หลังสุดเลย แล้วก็ปรับเป็น0ครับ แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลย ใช่วะ อ๋อไม่ใช่ดิ ปึ๊บ เอามา ไอ้ mark 100เนี่ย 100เริ่ม mark หน้าสุดเลย แล้วก็ปรับเป็น0ครับ เริ่ม mark หลังสุดเลย ปรับมาก็จะ ปึ๊บไปไหมของใครมันน้อยไปก็มาแล้วนี่แล้วก็เริ่มไม้ไปด้านบนให้มันเห็นสีขาวหน่อย ปึ๊บเห็นไหมนี่ ปึ๊บก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวโทนสีก็เอามาใส่ตามปกติเลย โอเคขอไปโทนสีมาก่อนนะ ไปก็จะโทนสีอย่างนี้เดี๋ยวมาแก้ไขหน่อยนึงครับ ก็มากดที่2อันนี้นะ อันไหนก่อนก็ได้ ผมกดอันแรกก่อนนะ ตรงเพลงเลย ให้เราเลื่อนออกมาวิหนึ่งครับ ออกเลื่อนออกมาอย่างนี้นะ วิหนึ่งนะ ก็มีบอกอยู่นะ วิเดียวพออันนี้มัน9วิแล้ว วิเดียวพอ เลขหนึ่งเลขหนึ่งพอครับ แล้วปล่อย1ดีปล่อยปุ๊บ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน อันบนเหมือนกันเลย1วิ ปึ๊บก็จะเริ่มสูตรเป็นดำๆก่อน แล้วก็มาปึ๊บ เห็นไหม
Yo te doy.
เห็นไหมดำๆ แล้วก็ปึ๊บโอเค แล้วก็มาตัดให้มันที่มันเลยนะ ไม่ มันไม่เลยครับ พอดี 435 โอเค ก็จะ ฟืบเห็นไหมนี่ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆสวาเวแล้วก็ตูม แล้วก็ปัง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  จากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เราบันทึกได้เลยนะ จากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ อยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลย หรือขอกันมา TikTok ผมได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มีช่องหลักกับช่องสำรองนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไป